สวัสดีครับ ผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างพันทิพย์จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อกี้ก็วิ่งวิ่งเดินเดินนะฮะ ออกกำลังกายเสร็จก็มาแวะพักที่นี่ ไม่ได้มานานนะฮะห้างพันทิพย์นะฮะ ยังเงียบสงบเหมือนเดิมนะฮะ ตามเศรษฐกิจอันพุ่งกระฉูดของรัฐบาลชุดนี้นั่นแหละครับ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ก็เป็นเวลาเกือบบ่าย 2 โมงละ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมเมืองกันนะฮะ ตอนนี้ผมก็มานั่งหายเหนื่อยละนะ เมื่อกี้วิ่งมานะครับ ผมกำลังจะออกจากห้างพันทิพย์ แล้วก็จะเดินชมเมืองกันไปเรื่อยๆนะฮะ ตามมาชมกันเลยครับ
เมื่อคืนนอนไวนะฮะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไง รู้สึกเหนื่อยๆยังไงไม่รู้ ก็เลยนอนไวนะ ก็เลยตื่นเช้านะครับ ท้องฟ้าใสดีนะฮะวันนี้นะ แดดก็ดี อากาศค่อนข้างร้อน เพิ่งรู้ว่าถนนสายนี้ จอดรถข้างขวาได้เลยนะฮะเนี่ย นะ เนี่ย นี่ก็ข้างขวา จอดเลนขวา แปลกดี เป็นความรู้ใหม่นะฮะนี่ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยรู้เลยว่าจอดรถทางขวาได้ถนนเส้นเนี่ย เดินผ่านถนนเส้นนี้ทีไร หดหู่ทุกทีนะฮะ เหมือนเมืองร้างอะ ร้านเลิ้นอะไรปิดไปหมดเลย อยากบอกอะไรไว้อย่างนะฮะ คนเรานะ เกิดมาเป็นคนนะ ถ้าทำผิดแล้วยอมรับผิดนะ โอ้ย ผู้คนยกย่องสรรเสริญนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า ทำผิดแล้วยังไม่รู้ความผิดตัวเองเนี่ย และยังแถไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ จบครับ คือหมดคำพูด หมดความเป็นคน แสดงว่าคุณน่ะ หมดความเป็นคนไปแล้ว นะ ผมเดินตัดเข้าตอกเล่าโจนะฮะ ที่กาดหลวงนะฮะ ก็ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเงียบสงบนะฮะ แวะเข้ามาพักในวัดแสนฝางสักกันสักหน่อยนะฮะ วัดแห่งนี้ก็สวยงามนะ ไม่ได้เข้ามานานแล้วเหมือนกัน องค์เจดีย์วัดนี้สวยงามดีนะครับ ผมเดินออกกำลังกายออกมาตั้งแต่เที่ยงวันแล้วนะฮะ ตอนนี้เราเดินกลับกันดีกว่า โอเคครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกัน เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ